สวัสดีครับพี่น้อง นั่งกินหยัง
ผักสีดา
กินบักซีดา
หาครับเน่ๆพี่น้อง หาครับ
ฝนสิตกอ่ะ
หาครับเน่ๆฝนก็สิมา มื้ออื่นก็สิบ่ได้ขายของ
มื้ออื่นแพรว่าสิเฮ็ด
ขอบคุณ
โรงทานข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวปุ้นแจก เนื่องในวันเกิดของพี่สาวนะ แม่นบ่
เราต้อง เมื่อเราให้เอาไปเพ้น ต้องเขียนชื่อเราไปพร้อม
พี่สาวเพิ่น
วันเกิดเพิ่น
วันเกิดเพิ่นเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดบุญเลี้ยงเฮ็ดข้าวปุ้นแจก คนน่ะนะ แจกชาวบ้าน
เฮาก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
โอ้ยบัก สีดาสุก
เราก็มัก
เจ้า มื้อนี้ก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดไส้กรอกกันนะ มื้อนี้ ก็เหลือ20กว่า20กว่าข้อพู้นล่ะ
แม่
มื้อนี้เงียบขายบ่ดี มันก็มีมื้อ ปังมื้อบ่ปังเพิ่นเนาะ ก็ มื้อใดกำไร มื้อขาดทุนก็มีเป็นธรรมดา
มื้อนี้ขายได้
อะไรบาท อะไร40ไม้เนาะ เห็นบ่
มันเพราะว่ามันเหลืออยู่หั่นน้อยๆ
มันเหลือ60เพราะว่ามัน60กว่า ขายแต่ว่าขาย40
ธรรมดาแหละพี่น้อง
เพิ่งจะขอกินน้ำปั๊มอ่ะ ฮอดเวลาก็ เก็บ พักผ่อน
กดดันเจ้าของอะไรก็บ่ดี ได้ส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอา อย่าโลภ มื้อใดฟลุกก็ฟลุกมื้อใดบ่ฟลุกก็ พออยู่พอกิน
กดดันหลายว่าจะขายหมดขายหมดเนี่ย
งานเมีย
เครียดพร้อมแล้วแม่ เกิดความเครียดแล้ว กูต้องขายหมดขายหมดเด้อบัดนี้ บ่ได้เด้อ สนุกกับงาน ทำได้ ไม่ต้องเครียด บ่ต้องเฮ็ดได้เฮ็ดได้บ่แม่นเด้อ
แฮ่งเฮ็ดให้เจ้าของเครียดแล้วก็สิป่วย
บ่ป่วยดอก
คิดหลายเนาะ ป่วย ปวดหัว โรคประสาทนี่ประสาทขึ้น
ไม่เก่ง
<coughs>
ที่เคยว่าประสาทประสาทบ่
หือ
เอายา
เออ
ไมเกรนมากินแน่นบ่
เออ ปวดหัวบ่ ซีเรียส
บักซีดา บักซีดา
บ่ ซีเรียสหลายบ่ดีดอกพี่น้อง
เฮ็ดตัวม่วนๆ
เคร่งหลายก็บ่ดีหย่อนหลายก็บ่ดี
นั่งอยู่สวนสาธารณะเนี่ย เทิงมาส่งของพร้อม มาส่งเนื้อ แดดเดียว แค่ว่าบอก ชวนกลับบ้าน นะตาหน่อยว่าเดี๋ยวก็ มารับลูกก็สิเปลืองน้ำมันอีก เพราะว่าไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว บ่มีงานหยังเฮ็ดแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยัดไส้กรอกแหมพี่น้อง ก็คือ มื้ออื่นเพิ่นก็สิเตรียมความพร้อม มื้ออื่นเพิ่นก็สิไปจ่ายตลาดแต่เช้า ไปซื้อ พวกเครื่องเฮ็ดขนมจีนขนมจีนเนาะ ขนมจีน ใส่เข่งเข่งใหญ่
เข่งใหญ่เลย
เข่งใหญ่ก็ประมาณ
10 โล
10 โลครับผม2เข่งพู้นเดะ
ก็สิเอามาเฮ็ดน้ำยา
เฮ็ดน้ำยา
ป่า เฮ็ดน้ำยาป่าเอาพี่น้องบ้านเราเพิ่นได้กินน้ำยาป่าหั้นน่ะ
น้ำยาปลาน้ำยาปลาตีนไก่
ตีนไก่ ลูกชิ้น
ครับผม
เฮ็ดหม้อใหญ่ใหญ่
เฮ็ดหม้อใหญ่
แล้วก็ตักกรอกใส่ถุงใส่ถุง ไปขี่ซาเล้งแจกกับตาหน่อยหั้นน่ะ
ครับผม
ขี่ซาเล้งแจกค่อยแจก บ่ อย่าเพิ่งแจก ไปเพลก่อน เอาไปเพลก่อน จั่งแจก
ถ้าโอ้ก็ทันพอดีล่ะแม่ ก็ทันช่วง 10 โมงเราก็ออกมาแจกก็
ทันข้อยเฮ็ดแป๊บเดียวข้อยเฮ็ด แต่ว่าเจ้าต้องกรอกใส่ถุงช่วยข้อย
ต้องกรอกซอยกัน กรอกใส่ถุงจัดเป็นชุดๆ
เฮ็ดน่ะมันบ่ยากเดะพี่น้อง ช่วงกรอกเนี่ย มันใช้เวลา
จัดเป็นชุดๆนะ
แม่น
ขนม
ช่วงกรอก
จีนใส่ถุงมันก็ เนาะขนมจีนใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงใส่ถุงเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดเลย
ครับ
จั่งบ่ยาก
เอาใส่ถุงหูหิ้วเลยเด้อแม่ขนมจีนบ่ต้องใส่ถุง บ่ต้องใส่ถุงอันนั้นถุงอันนั้นมันยัดยาก
เออ
ใส่ถุงหิ้ว
อืมคันซั้นซื้อ6
มัดๆเออ
คูณ 11 ไปอีก
มัดๆๆใส่กับผัก
แม่น
ครับผม
แต่ว่าต้องแยกกับผักเดะ คันเพราะว่าผักมันเปียกแม่นบ่
เออ
ถ้าถูกเส้นมันก็สิเปื่อย มันก็สิยุ่ย
ผักกับขนมจีนใส่นำกัน บ่ ผักขนมจีนถุงหนึ่ง แล้วก็ผักถุงหนึ่งก็มัดใส่นำกัน
ก็ใส่นำกัน
แล้วก็ถุงน้ำยาใส่อีกถุงหนึ่งเป็น 3ถุง
น้ำยา ก็นั่นแหละ เฮ็ดจั่งซั้น
ก็เฮ็ดบุญให้เนื่องในวัน
วันเกิด
คล้ายวันเกิดของพี่ใจดี ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญครับผมร่ำรวยขึ้นไปข้างหน้าเด้อครับเด้อครับเฮงๆรวยๆเนื่องในวันเกิดขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผมเฮาก็สิอิหยังก็เป็นสะพานบุญเพิ่นได้ให้ทำขนมจีนไปแจกชาวบ้านเนาะมื้ออื่นพอแจกอันนั้นแล้วตาหน่อยก็สิไปธุระในเมืองร้อยเอ็ดครับผมเพราะว่า
แม่น
ต้องไปยกเลิกสัญญา
สัญญา
ของบริษัท
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
ต้องไปยกเลิกพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ใช้
ครับผม
เราบ่ได้ใช้
บ่แม่นเรามันคือว่ามันเฮาอยู่บ้านมันบ่ค่อยได้ใช้แหมมันก็ถิ้มไว้บัดนี้เราโดนโดนเรามาจั่งได้เข้าไปเฮ็ดงานจั่งซี้แหมมันก็เลยเนาะมันเสียเดือนละ700กว่าบาท
แม่น บัดนี้เพิ่น
โดยสิ้นเปล่า
ทางบริษัทเพิ่นก็เลยแนะนำให้ไปยกเลิก ให้ไปคืนกล่อง
คืนกล่อง
เสียค่าส่วนต่างเอา
เสียค่าส่วนต่างเอาบัดนี้ตาหน่อยก็
ตอนแรกว่าสิท่าให้ฮอดเดือนธันวา
เวลา เฮ็ดงานตาหน่อยก็มาอัปโหลดคลิปแม่นบ่ล่ะตาหน่อยก็สิมาอย่างคลิปหนึ่งตาหน่อยก็โหลดคราวเดียวแม่นบ่ล่ะก็เข้าไปตาหน่อยก็บ่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตอิหยังแม่นบ่ล่ะบัดนี้มันก็เลยคันซั้นตาหน่อยก็สามารถไปโหลดของไปเฮ็ดงานอยู่ไปอัปโหลดคลิปที่เน็ตประชารัฐได้เน็ตประชารัฐก็เร็วกว่าอีกเนาะ
เน็ตประชารัฐมีซุหม้อง
มีทุกหม้องมีทุกหมู่บ้านครับผม
ไปหม้องใดก็เฮ็ดงานได้
ครับ กะมันจั่งสิได้ อิหยังวะ เขาเอิ้นว่า รายได้เราแหม
มันก็จั่งสิ save
เออ
save รายได้
เซฟส่วนที่เสียไป
save
เออ เราก็ใช้
700เราซื้อนมให้เนเน่ได้ตั้งสองกล่องสองลังสิบโอ้ลังสองลัง
เออ ครับผมเพราะว่าแต่ก่อนตาหน่อยก็บ่ได้คิดดอก บ่รู้พร้อมว่ามีเน็ตประชารัฐเนาะ มื้อเราไปขายไส้กรอก ไปขายไส้กรอกแล้วแพรวาเลยว่า เอ้า มีเน็ตประชารัฐใช้เน็ตประชารัฐก็ได้เดะล่ะเฮ้ยว่าซั้น ตาหน่อยก็เลยลองใช้เบิ่งหั้นนะ โอ้ มันเข้าท่าเว้ย มันแรงดี ดีตัวนี้ข้อยก็บ่ได้ใช้อิหยังเดะแม่ยกเลิกโลดว่าซั้น ยาม เอ้า มื้อหนึ่ง มาโหลดคลิปคราวเดียวครับผมบ่ถึง 10 นาทีพร้อมแหม มาโหลดคลิป ก็เสียเดือนละ700อะ เอา สู้เราไปโหลดของเน็ตประชารัฐ เน็ตประชารัฐก็บ่ได้เสียหยัง ขอแต่ว่ามีแบต แล้วเราก็ ตัดคลิปหม้องใด บ่อันนั้นก็เราก็ตัดคลิปไปจั่งซี้ เราก็ ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเน็ตประชารัฐก็แรงคือกันครับผม ก็มื้ออื่นก็สิไป ยกเลิกเพิ่น ถ้าคน อยู่ในหมู่บ้านก็สามารถติด เน็ตของที่เพิ่นเสียเงินได้ เพราะว่ามันใช้เนาะ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเนาะ แต่ว่าอันนี้ตาหน่อยอยู่นอกทุ่งมัน
แม่น
สาย สัญญาณมันบ่ถึงแหม แพรวาก็เคย ขอย้าย เครื่องออกไป อยู่บ้านตาหน่อยเดะ แต่ว่า เขาว่าอิหยังเกาะ สัญญาณมันบ่ถึงบ่แม่ มันบ่น่าถึงนะ สัญญาณมันถึงอยู่เดะข้อยว่า
สายมัน
สายมันลากยาวแหม
ลากยาว เราถ้าเราสิติดเราต้องเสียค่าสายอีก
เสียค่าสายเนาะ เราก็ โอ๊ย บ่มีเงินเสียดอก จะเสียรายเดือนก็เทิงยากเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ก็ใกล้เวลารับเนๆแล้ว มาเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อครับผม มื้ออื่นสิเฮ็ดโรงทานขนมจีน ผู้ใดอยากกินหน้าวัดบ้านไผ่ขีเด้อครับ